มันผลใหม่
อันนี้คือ การคั่วหนังใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าคั่วหนัง
หนังกรอบๆครับผม
หนังหนังเป็ดกรอบๆนะครับ คั่วเนื้อนะครับเนื้อเป็ดนะ
ไม่เป็นนะครับผมไม่ใช่เนื้อ
อืมอ่าคั่วให้แห้งนะครับ
มันจะควบแล้วครับตอนนี้ครับมีผ้ามาให้จับมัน
ใส่น้ำนิดนึงไม่แห้งแล้วเนี่ย
ไม่
<laughs> อันนี้หนังกรอบ หนังเป็ดไออะไรนะกระเทียม
กระเทียมครับกระเทียม
อืมกระเทียมก็เครื่องในนะครับ เตรียมไว้ อันนี้ครก อันนี้มีด เชฟหลิวใส่ โรยเกียร์นะครับโรยเกียร์ นี่ อ่าอันนี้เอาเครื่องในลงนะครับ
ครับผม
อ่าเครื่องในลงเพราะว่าเนื้อ เนื้อเป็ดสุกแล้วเอาเครื่องในลง
พริกอย่างเดียวครับพริกพริกผงครับ
อ๋อพริกผง
เรามีนี่ครับที่อร่อยที่สุดครับนี่ครับ
อันนี้อะไรครับ
อาหารที่ทำให้อร่อยครับผม
อายิโนโมโตะ
ใช่แล้วครับเราเรามีโฆษณา จะว่าเราไหมว่าเราใส่เยอะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ครับผมใส่ได้ใส่ถ้าคั่วเองจะหอมหน่อยครับอันนี้เป็นข้าวคั่วซื้อมาครับ
อ๋อเขาคั่วซื้อ
ครับผม
อ่าน้ำปลา
การเค็มครับพอครับใส่แบบนี่นะครับการเค็ม
ประมาณ ครึ่ง ครึ่งทัพพี อ่านี่มะนาวนะครับ
สามลูกกำลังดีครับ
อ่าสามลูกนะครับ
เพราะว่าผมชอบกินเปรี้ยวครับ
อ๋อเปรี้ยวครับแล้วคนอื่นเราชอบไหม
ไม่รู้ครับผม ปรุงผมกินคนเดียวครับ
ทำอาหารตามใจพ่อครัวอีกแล้ว
ใช่ครับผม
คุรีคุรี
โอเคครับนี่คือทำในกระทะนะครับทำแบบง่ายๆเลย จืดเลยนะ
ลองชิมก่อน
ขาดได้บอกเลยจะได้ใส่ ไม่เปรี้ยวไม่เค็ม จืดแล้วแล้ว
ต้นหอมหอมเปลงไปแล้วนะครับ
ต้นหอมใส่หรอ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าแค่นี้แหละ
คือเป็นอันเสร็จครับ มากินข้าวแลงกันครับผม